วิถีของการประกอบอาชีพน้อย หมอดูเองก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถจะใช้เสริมก็ได้ หรือว่าใช้เป็นหลักก็ได้เป็นการพึ่งพาตัวเอง นอกจากช่วยให้ตัวเองมีรายได้แล้วนะครับ เวลาที่เรามีความทุกข์เมื่อไหร่นี่คนที่เราจะนึกถึงก็คือหมอดูนั่นเอง คือเราเหมือนกับเป็นอะไรที่รองรับความทุกข์ของผู้คนแล้วเขาดีขึ้นแล้วก็โอเคเนาะสมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับพบกันทางวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับ เอกพงษ์นพสกุลดำเนินรายการนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยเสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกานะครับโดยเรามีผู้ดำเนินรายการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เดือนมีนาคมแล้วครับคุณผู้ฟังครับเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราเพิ่งฉลองปีใหม่กันท่ามกลาง ไม่ค่อย จะสมบูรณ์นักเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า นั้นยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่ จนกระทั่งถึงตอนนี้แม้ จะดีวันดีคืนก็ตามนะครับแต่ว่าเราคนไทยก็ยังคงต้อง อากาศไม่ตกอยู่ตลอดเวลานะครับป้องกันตัวเองดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็มีข่าวดีเรื่องของวัคซีนตอนนี้เข้ามาในเมืองไทยของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการกระจายไปในจังหวัดเสี่ยงตามแผนที่ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับ รายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนพิการนะครับความสำเร็จความ ฝันความหวังนะครับหรือว่าข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับนำเสนอเพื่อที่จะให้คนพิการ ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ คนทั่วไปรวมถึง คนที่เป็นผู้ปกครองเป็นญาติเป็นผู้เกี่ยวข้องผู้ดูแลจะได้รับทราบกันด้วยนะครับโดยการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองนะครับ ขอบคุณวิทยุศึกษาด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ ให้เรานั้นได้มา จัดรายการกันโดยมีผู้ดำเนินรายการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาผมก็จะมาเดือนละ สองครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นก็มีบ้างนะครับก็สลับกับเพื่อนๆที่จะ มาดำเนินรายการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะนะครับก็หลายคนที่ติดตามรายการรวมใจเป็นหนึ่งเนี่ยก็ฟังกันอยู่ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โดยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับคนพิการมาฝากกับคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับหลายท่านเคยถามผมว่าอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการท่านใหม่นี้ท่านมีชื่ออะไรนะเรียกยากจังเลยจริงๆแล้ว ถ้า คุ้นเคยในวงการคนพิการ ก็จะคุ้นเคยกับท่านนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้าที่ท่านจะไปเป็นผู้บริหารกระทรวงของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จนวันนี้กลับมาอยู่กับคนพิการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยท่านได้ทำงานด้านคนพิการมาก่อนแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือท่านอธิบดีสราญพัฒน์อนุมัติราชกิจซึ่งนะครับ เรา ก็ ตั้งความหวังนะฮะจริงๆท่านก็เป็นคนกันเองเนาะแต่ว่าเวลาอาจจะมีไม่มากนักนะครับ ตอนนี้ มีภารกิจเยอะนะครับคือที่ตั้งความหวังก็คือว่า จะเรียนสัมภาษณ์ท่านผ่านรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่ผ่านมาท่านก็ออกสื่อเยอะนะให้สัมภาษณ์รายการโน้นรายการนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคนพิการโดยเฉพาะการช่วยเหลือดูแลคนพิการของ เอ่อของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ผ่านมาเนี่ยทางอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ ดูแลอย่างไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนสโลแกนด้วยนะครับ วันนี้รายการรวมใจเป็นหนึ่งของเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณผู้ฟังกันนะครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่คนพิการหรือคนที่ไม่พิการก็ยังคงประกอบอาชีพอยู่นะครับนั่นก็คืออาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่า คนปกติหรือคนพิการก็ ยึดอาชีพนี้แต่วันนี้เราพูดถึงคนพิการเราก็เลยจะไปดูว่า อาชีพพยากรณ์ดวงชะตาของคนพิการท่านนี้เนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ ใช่ครับท่านที่ผมกำลังพูดถึงนี้ก็คืออาจารย์สุทัศน์ปึงสิริพัฒนานะครับอาจารย์สุทัศน์ปึงสิริพัฒนาเนี่ยหรือเราเรียกสั้นๆว่าอาจารย์โจนะครับ อดีตเป็นกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับในชุดที่แล้วนะครับ แล้วก็ มีอาชีพหลักก็คือ อาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตานะแล้วก็ได้ สร้างความ เชื่อมั่นนะฮะสร้างความคุ้นเคยแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับอาจารย์โจสุทัศน์ปึงสิริพัฒนาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เส้นทางอาชีพนี้ เป็นไปเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงอาจารย์โจสุทัศน์ได้มาเลือกอาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตาเราจะไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันกับสกู๊ปชุดนี้ครับ
คนไทยกับนักพยากรณ์ดวงชะตาหรือคำสั้นๆว่าหมอดูได้อยู่คู่กันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล จะแต่งงานจะขึ้นบ้านใหม่ จะเปิดร้านใหม่ก็จะต้องปรึกษาหารือหมอดูหาฤกษ์งามยามดีให้วันสำคัญนั้น ย้อนไปสมัยโบราณการรบทัพจับศึกก็จะต้องใช้ตำราโหราศาสตร์กำหนดฤกษ์เดินทัพเพื่อนำไปสู่ชัยชนะ จะทำนาทำไร่ก็ต้องมีพิธีแรกนาขวัญ มีการพยากรณ์น้ำท่าจะสมบูรณ์หรือไม่ การพึ่งพาหมอดูจึงเกือบจะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยมาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัยด้วยเหตุนี้จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าโหราศาสตร์มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมปัจจุบันทั้งปัจเจกชนครอบครัวตลอดจนองค์กรและหน่วยงานต่างๆ สำหรับประเภทของหมอดูที่คนส่วนใหญ่ใช้บริการมากที่สุดคือหมอดูวันเดือนปีเกิด หมอดูลายมือ หมอดูไพ่ยิปซี ไพ่ป๊อก หมอดูกราฟชีวิต หมอดูฮวงจุ้ย และหมอดูโหงวเฮ้งตามลำดับ โดยส่วนใหญ่จะไปใช้บริการที่บ้านหมอดู รองลงมาคือที่ร้านของหมอดูรวมทั้งร้านอาหารและโรงแรมที่จัดมุมไว้ให้บริการ เพื่อความสะดวกและความหลากหลายที่จะบริการให้กับลูกค้า ปัจจุบัน หมอดูได้พัฒนาก้าวไกลไปกับการใช้สื่อต่างๆทั้งทางวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมสื่อออนไลน์อย่างอินเทอร์เน็ต รวมทั้งบริการ Audio Text ผ่านหมายเลขโทรศัพท์พิเศษ
คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาด้านการงาน การเงิน ความรัก ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ที่นี่มีคำตอบ โทรมาหาเราสิคะที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
นั่นคือข้อความหนึ่งในล้านล้านข้อความของการเชิญชวนให้คนที่มีปัญหาที่ว่านี้โทรไปปรึกษาหมอดูที่พึ่งทางจิตใจบริการหมอดูไฮเทคเหล่านี้จึงได้รับความนิยมมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงานรุ่นใหม่ เนื่องจากประหยัดสะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องรอคิวนานไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้า การบริการของหมอดูไฮเทคเป็นการขยายธุรกิจของอาชีพหมอดู นับเป็นช่องทางการตลาดใหม่ที่จะสร้างรายได้ให้กับอาชีพหมอดูมากขึ้นในอนาคต ถึงแม้ในยุคที่เศรษฐกิจชะลอการเติบโตแต่อาชีพหมอดูยังเฟื่องฟู เป็นโอกาสอันดีของผู้ที่จะประกอบอาชีพหมอดูที่จะศึกษาหาความรู้ในด้านนี้ นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าอาชีพหมอดูเริ่มจากการลงทุนที่ต่ำแต่หาเงินง่ายรายได้ดี เรียนเพียงสามเดือนก็จบแล้วถ้าพัฒนาศักยภาพตนเองในการประกอบอาชีพก็สามารถสร้างรายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองถึงสามหมื่น บาทในขณะเดียวกันคนไทยเสียเงินค่าหมอดูปีละไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านบาท สำหรับในโลกของคนตาบอดที่จะประกอบอาชีพหมอดูได้มีหมอดูตาบอดหลายคนที่ประสบความสำเร็จ จุดประกายแสงสว่างนำทางให้ผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้มีกำลังใจที่จะมุ่งมั่นก้าวเดินสู่ความมั่นคงในอาชีพนี้ต่อไป อาจารย์สุทัศน์ ปึงสิริพัฒนา หมอดูตาบอดบุคคลต้นแบบประสบความสำเร็จสูงสุด มีความสามารถด้านพยากรณ์หลายแขนงอาทิวิชาไพ่ยิปซี วิชาเลขเจ็ดตัววิชาทักษามหายุควิชากราฟชีวิตวิชาโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์สิบลัคนา
ผมชื่อสุทัศน์ ปึงศิริพัฒนานะครับ เป็นกรรมการบริหารของมูลนิธิคอฟิลเพื่อคนตาบอดในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ผมก็เป็นคนกรุงเทพเกิดแถวแถวบางรักนะครับสน.บางรัก ตาบอดตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าที่บ้านเป็นห่วงนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้ออกไปไหนเลย ไม่ได้เรียนอะไรเลยนะครับ จนถึงอายุ สิบเจ็ด ปี ทีนี้ก็เลยบอกทางบ้านว่า เอ่อไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลย ต้องหาอะไรทำหรือว่าหาอะไรเรียนฝึกอาชีพอะไรก็ตามแต่นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น ที่พึ่งของตัวเอง เพราะว่าเราก็รู้เนาะว่าทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย จะคงจะไม่มีใครมาดูแลเราไปตลอดกาลนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ยากต้องต่อสู้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าเรากลัว เรากลัวรถ เรากลัวตกหลุมตก ท่อตก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันตกได้นะครับ เมื่อเราได้ออกมาฝึกที่มูลนิธิคอฟิลนี่แหละ ฝึกอบรมเรื่องของการเดินไม้เท้านะครับการเดินไม้เท้า การช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน ให้เรามีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นว่าเราสามารถ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ จุดที่ยากที่สุดก็คือเราเราต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองนะฮะ ความกลัวที่มันมีมากมายนะครับ ยิ่งเรามองไม่เห็นเนี่ยความกลัวมันก็ ทวีคูณนะฮะ การเรียนจริงๆก็คือเป็นกศนนะครับ แล้วก็เรียนปริญญาตรีจบที่รามคำแหงนะครับ คณะ มนุษยศาสตร์ สาขาสื่อสารมวลชน จบปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สาขาปรัชญา ณ เวลานี้ก็เป็นช่วงที่เรียนต่อนะครับ กำลังอยู่ในระหว่างการทำปริญญาเอกนะครับ ในการทำวิทยานิพนธ์นะครับ ยิ่งเรียนในระดับที่มากขึ้นสูงขึ้นเนี่ย เราจะต้องทุ่มเทมากขึ้นก็อาจจะมากกว่าคนทั่วไปแต่โชคดีนะครับที่ณเวลานี้เนี่ยเรามีเครื่องมือเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่ช่วยคนตาบอดเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าถ้าเป็นบทความเป็นอะไรอย่างนี้เราก็สามารถจะเอา สิ่งที่เป็นกระดาษเนี่ยมามาสแกนกับเครื่องเครื่องสแกนแล้วเขาก็แปลงเป็นเทคนะครับออกมาให้เรา อ่านได้เป็นเสียงได้นะครับวิถีของการประกอบอาชีพน้อยหมอดูเองก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ ที่ สามารถจะใช้เสริมก็ได้หรือว่าใช้เป็นหลักก็ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ย เอาอาชีพหมอดูไปเป็นอาชีพเสริมเนื่องจากว่า เขาอาจจะเปิดร้านนวดใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ดูดวงไปด้วยบางจังหวะบางครั้งมีการออกบูธมีการออกนิทรรศการงานต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการหมอดูเนาะ คนตาบอดเหล่านี้ก็ก็ได้จังหวะที่ไปออกบูธบ้างไปหารายได้ในลักษณะนี้เป็นการพึ่งพาตัวเองนอกจากช่วยให้ตัวเอง เอ่อมีรายได้แล้วนะครับในทางหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าปัญหาของคนเราในยุคนี้เนี่ยเยอะนะครับความทุกข์ ความรักที่ผิดหวัง อกหักหรืออะไรต่างๆนี้มากมายนะครับแต่เวลาที่เรามีความทุกข์เมื่อไหร่นี่คนที่เราจะนึกถึงก็คือหมอดูนั่นเองนะครับ คือเราเหมือนกับเป็นกระโถนเป็นอะไรที่รองรับความทุกข์ของผู้คนแล้วเขาดีขึ้นแล้วก็โอเคเนาะเราก็ได้สมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อาจารย์สุทัศน์เป็นผู้มีจิตใจเปี่ยมล้นในความเมตตา จึงถ่ายทอดวิชาโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นวิชาแรกให้กับกลุ่มคนตาบอดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา เพื่อต้องการให้คนตาบอดมีอาชีพเลี้ยงตนเองได้
หมอดูเนี่ยมันเหมือนเหมือนกับคนที่จะต้องรวมเอาศาสตร์ความรู้ต่างๆเอาไว้ในตัวเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของจิตวิทยาคุณจะพูดยังไงพูดยังไงให้คนที่มีความทุกข์คือเราจะตั้งรับจะมี วิธีการอย่างไรนะครับที่จะรับฟังเขาคือบางครั้งเนี่ยเขาแค่ต้องการให้มีคนฟังเขาเท่านั้นเนี่ยคือบางครั้งเขาอยากจะรู้อนาคตหมอดูเนี่ยจะต้องมีจังหวะมีความรู้ใน ในหลายๆจุดเรื่องของวาทศิลป์เรื่องของการพูดคุณต้องมีไหวพริบด้วยมีการ วาทะที่ดีด้วยมีจิตวิทยาที่ดีด้วย มีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในตัวคุณ รวมถึงคุณจะต้องเป็นคนที่รู้ทฤษฎีของโหราศาสตร์ด้วย มิฉะนั้นคุณก็เหมือนกับหมอเดาอะครับ
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย โดยศูนย์การเรียนและสาธิตอาชีพคนตาบอดธนบุรี ได้เปิดการอบรมความรู้ในศาสตร์การพยากรณ์ อาทิ หลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีพยากรณ์ หลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไทยและเลขเจ็ดตัว เพื่อต้องการยกระดับช่วยส่งเสริมอาชีพหมอดูให้คนตาบอดมีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
อาชีพ หมอดูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเชื่อศรัทธาของคนคือ หมอดูที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เอ่อที่มีชื่อเสียงหรือว่าหากินกับอาชีพนี้ บางครั้งเขาไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับคนก็เชื่อ คือคือความเชื่อที่มันผูกอยู่กับตัวเขาเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งสำคัญมันก็ต้องค่อยๆสะสม ต้องต่อเนื่องต้องเอ่อมีความ เอ่อเป็นคนช่างสังเกตที่จะรวบรวมเอาสิ่งที่ดีๆมา มามาไว้ในตัวเรานะครับแล้วก็ทำในสิ่งเหล่านั้นเราอาจจะบอกว่าจะค้นหาตัวเองก็ค้นไปเรื่อยๆอาจจะไม่พบวิธีการที่ผมเสนอก็คือว่าเป็นไปได้ไหมล่ะว่าคุณเลือกมาสักอันนึงแล้วก็พยายาม รักในสิ่งที่มีอยู่นะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แสวงหาสิ่งที่รักอยู่แล้วก็ลองทำสิ่งนั้น การกลับตัวก็ต้องมีมากอย่างน้อยก็คือ ทำอย่างไรให้เราอยู่แบบไม่เห็นเป้าหมายสำคัญก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่ด้วยกันอย่างสันติ
จากบรรพกาลมาถึงปัจจุบัน หมอดูเป็นที่พึ่งทางใจ มีความผูกพันในวิถีชีวิตของคนไทยมาโดยตลอด อาชีพหมอดูจะยังดำรงอยู่คู่สังคมไทย ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยาวไกล คนตาบอดแม้จะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตประจำวันต่างๆ จากการมองไม่เห็น แต่อุปสรรคในการประกอบอาชีพด้านต่างๆ ก้าวข้ามได้โดยไม่ยาก เพียงการให้โอกาสและสิทธิที่เท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน
รุ่งโรจน์เลยทีเดียวนะครับถ้าใครที่มีความรู้แต่ว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า จะมาเป็นนักพยากรณ์ดวงชะตาให้กับคนอื่นได้เลยนะครับคือพูดง่ายๆคือเริ่มจากจากการชอบก่อนนะครับเมื่อชอบแล้วเนี่ยก็ต้องไปศึกษาเล่าเรียนนะครับซึ่งมันก็มีตำรับตำราสอนวิชาพวกนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราชอบและเรียนมาก็แน่นอนว่าต้องประกอบอาชีพ นัก พยากรณ์ดวงชะตาและประสบความสำเร็จอย่างอาจารย์โจสุทัศน์ปึงสิริพัฒนาท่านนี้ที่นำเสนอไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ปลีดอกงามแต่กิ่งใบ จับดวงใจแม้ใครบังเอิญได้เดินมองมา อาจจะพบเห็นเห็นด้วยตา ต้นชบาขึ้นในโรงเรียนสอนคนตาบอด ไม่อาจ
รัฐบาลจะให้ความสำคัญกับทุกกลุ่มพลังในสังคมโดยเฉพาะผู้พิการผู้ด้อยโอกาสให้มีส่วนร่วมในการสร้างชาติโดยปรับมุมมองทัศนคติของบุคคลรอบข้างและคนในสังคมว่าไม่มีใครเป็นภาระแต่ทุกชีวิตก็คือพลังของชาติภายใต้ศักยภาพความถนัดและข้อจำกัดของแต่ละคนเช่นโครงการพัฒนาศักยภาพนักร้องนักดนตรีผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็นนะครับในที่สาธารณะหรือ เอส ทู เอส From Street to Star นะครับให้ได้รับโอกาสฝึกฝนฝีมือจนสามารถยึดเป็นอาชีพออกอัลบั้มแสดงคอนเสิร์ตรับจ้างตามงานต่างๆได้นะครับเพื่อจะหารายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวทั้งนี้ก็ด้วยความร่วมมือภายใต้กลไกประชารัฐอย่างเต็มรูปแบบโดยภาครัฐนั้นก็จะมีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในระดับนโยบายและภาคเอกชนก็ได้แก่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยขอบคุณนะครับที่ได้ช่วยร่วมกันขับเคลื่อนตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกผลักดันให้ถึงฝั่งฝันศิลปิน เอส ทู เอส หลายรายได้รับโอกาสจ้างงานและเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดอีกด้วยจะเป็นการสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเราจะต้องไม่ทิ้งใครประชาชนกลุ่มใดไว้ข้างหลังอีกแล้วนะครับยังแสดงให้เห็นถึงบทบาทหรือนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญและสนับสนุนผู้พิการให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศโดยทางอ้อมอีกด้วยนะครับ
บอดก็เพียงสายตาเท่านั้น แต่จิตใจก็ยังผูกพันความงาม อาจจะรับ รู้ไปตาม สูตรกลิ่นงามฟังเสียงวิไลร่มไม้บางเงา
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด รวมใจเป็นหนึ่งเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ พบกันได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทาง วิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่ถนนศรีอยุธยานี่เองนะครับคุณผู้ฟังครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็สามารถที่จะ เอาเปิดฟังผ่านเว็บไซต์ของ วิทยุศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ทำให้รายการนี้ได้มาพบกันนะครับ สนับสนุน รายการแล้วก็การออกอากาศในการอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ วิทยุศึกษาและทีมงานทุกๆคน วันนี้เอกพงษ์นพสกุลลาคุณผู้ฟังไปก่อนจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ โดยมีผู้ดำเนินรายการสลับกันมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสว่างอาจารย์อนันต์ คุณมานิดานะครับ แล้วก็ผมเอกพงศ์ก็สลับกันมา วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แม้ต้องเดินในโลกมืดมิด ชีวิตเหมือนสิ้นความหมาย
แต่พ่อยังคงเฝ้าคอยห่วงใย มีน้ำพระทัยส่งมา
ถึงความจริงนั้นต่างจากฝัน แต่ขอให้เราศรัทธา พ่อให้สู้อุปสรรคปัญหาด้วยใจแข็งแรง
โลกจะสวย ก็เป็นด้วยใจของคน
โลกมืดมน แต่ใจเราไม่คร่ำเกรง
จำคำพ่อสอนยิ้มสู้ ไม่แพ้ให้โชคชะตา
เมื่อเจอปัญหา ไม่ยอม จะมีพ่อเป็นพลัง เดินตามรอยที่พ่อได้ทำ ยึดมั่นความดีเอาไว้
เป็นหนึ่งแรงสร้างสังคมไทย ขอสัญญา
แม้ไม่มีพ่ออยู่วันนี้ ยังมีคำพ่อติดตรึง ทุกทุกวันยังรำลึกถึง คำสอนไม่เคยหายไป จะขอเดินตามเบื้องบาทพ่อหลวง ความดียึดมั่นในใจ
สืบสานปณิธานมันไว้เพื่อเมืองไทยของเรา
โลกจะสวย ก็เป็นด้วยใจของคน
โลกมืดมน แต่ใจเราไม่คลำเกรง จำคำพ่อสอนยิ้มสู้ ไม่แพ้ให้โชคชะตาเมื่อเจอปัญหา ไม่ยอมจะมีพ่อเป็นพลัง เดินตามรอยที่พ่อได้ทำยึดมั่นความดีเอาไว้เป็นหนึ่งแรงสร้างสังคมไทย ขอสัญญา จำคำพ่อสอนยิ้มสู้ ไม่แพ้ให้โชคชะตาเมื่อเจอปัญหา ไม่ยอมจะมีพ่อเป็นพลัง เดินตามรอยที่พ่อได้ทำยึดมั่นความดีเอาไว้เป็นหนึ่งแรงสร้างสังคมไทย ขอสัญญา คำพ่อสอนน้อมไว้ในใจ ลูกขอยิ้มสู้